ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขอรีวิวอโวคาโดไร้เมล็ดไร้เม็ดครับ อโวคาโดต้นเพาะเม็ดจาก ไร่ประณิตานะครับ ก็เป็นได้ชิมผลปีแรกนะครับ ก็ปลูกประมาณ หกถึงแปด ปีนะครับ ตรงหน้าผมก็ ลูกสีเขียวนะครับนะครับเนื้อเขาจะแน่นมากนะครับ อันนี้ตกกะแก่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่นิ่มนะครับเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เหลือสองลูกสุดท้ายนะครับพอจะได้ชิมปีนี้นะครับ น้ำหนักลูกก็ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย กรัมนะครับลูกใหญ่นะครับ ในใจผมก็ตั้งชื่อว่าพันพันนาหนึ่งนะครับอะโวคาโด เพาะเม็ดจากสวนของผมเองนะครับ รสชาติก็ เนื้อมันหนึบนะครับ รสมันคล้ายๆกับพิงเกอร์ตันนะครับ แล้วก็มีเจมค่อยบูทเจ็ดด้วยนะครับ มันเนื้อเนียนนะครับ เนื้อไม่เละนะครับ นะติดหวานนะครับ อันนี้ก็ไร้เมล็ดนะครับนะ ก็ไม่กี่ลูกก็แก่แล้วนะครับนะ ก็ยังไม่สุกครับ นะครับ ผิวสีน้ำตาลทั่วลูกนี่คือแก่นะครับไร้เม็ดนะครับ ผ่าออกจากเนื้อจะสีสวยนะครับ ปีนี้ก็ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าอากาศ ร้อนมากพายุก็มานะครับก็พอได้ชิมนะครับ น้ำหนักลูกนี้ก็ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมนะครับ อะโวคาโดไร้เม็ดนะครับสายพันธุ์แท้นะครับ ส่วนพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์พันนาหนึ่งนี้ผมก็จะเสียบยอดขยาย ประมาณปลายปีนี้นะครับ ถ้าได้ผลผลิตเยอะก็จะเชิญท่านที่สนใจนะครับมาชิมนะครับว่า อะโวคาโดพันธุ์นี้เป็นยังไง บางทีผมพูดด้วยตัวเองว่า อาจารย์คงจะพูดเข้าข้างตัวเองเพราะว่าชิมคนเดียวนะครับ ก็จะให้หลายท่านมาชิมด้วยกันนะครับ แต่น้องที่บางที่น้องบางคนเขาก็ให้ไปชิมไปว่า ผ่าแล้วมันไม่ค่อยสีเปลี่ยนก็ไม่ขึ้นฝ้านะครับก็แปลกอยู่นะครับ แต่ว่าลูกที่ให้น้องเขาไปนะมันจะขึ้นลานิดหนึ่งนะครับก็ยังไม่แก่มากนัก แต่ว่าที่เรือนี้เขาแก่จริงๆเพราะว่าผมห่อผลนะครับ ให้แม่บ้าน ชิมแม่บ้านก็โอ้เนื้อเขาแน่นจริงๆนะครับ มันหนึบเลยแหละต่างจากสายพันธุ์อื่นมาก อีกอย่างเขาแน่นแล้วก็ไม่มีเสี้ยนนะครับ ไม่มีฝ้าขึ้นเวลาผ่าทิ้งไว้นะครับ เหมือนทุเรียนเขาว่ามีขี้ไต้มีอะไรมีไส้ซึมนะครับอันนี้เนื้อเขาจะสวยนะครับ อาจจะอะไรก็ตามผมก็จะรีวิวอีกครั้งหนึ่ง ว่า จะเป็นยังไงนะครับว่ามีลูก เหลือสองลูกที่สะอาดนะครับที่ ผิวสวยนะครับ ก็คิดว่าประมาณสักวัน วันจันทร์หรืออังคารนะครับวันนี้ก็วันศุกร์ถ้าเร็วก็วันอาทิตย์นะครับ ก็จะรีวิวท่านที่สนใจนะครับ นะว่าอะโวคาโด ต้นเพาะเม็ดจากไร่ประณิตาที่ตั้งชื่อว่า Phanna หนึ่งจะเป็นยังไงนะครับ ลูกเขาก็คล้ายทรงน้ำเต้านะครับ ลูกไม่กลมนะครับ คล้ายๆพันธุ์พื้นเมืองภาคเหนือนะครับ แต่ว่าไม่มีเสี้ยนนะครับ ความหนึบความแน่นนะครับน้องเขาเลยนะครับ แต่เสียดายว่ามันมันมีไม่เยอะจะเชิญท่านเพื่อนที่นักชิมอะโวคาโด มาที่สวนเลยนะครับ ก็จะชวนเพื่อนมาทำสลัดให้ทานนะครับ ที่มาเปิดตัวแต่ว่า สักสองสามปีคงได้ชิมกันเยอะนะครับ ก็เชิญยูทูบเบอร์ที่ว่าชอบอะโวคาโดนะครับที่มาถ่ายทำที่ไร่ประณิตาหลายท่านก็จะเชิญนะครับ เพียงแต่ว่า <coughs> ช่วงนี้ผลผลิตทางไร่ประณิตาไม่เยอะนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ส่วนการดูแลต้น การออกดอก การเอาผลก็ทักมาที่ เบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้าเพราะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ก็ไม่เกรง เกรงใจผมแล้วไม่ต้องเกรงใจอาจารย์นะครับยินดีนะครับเรียกเป็นเรียนรู้นะครับทักมาได้เลยนะครับ ครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ